ถ้าเกิดพี่ชวนมารอบหน้าอยากหรือว่ามีใคร อยากฟังเรื่องอะไรหรือพี่อยากฟังเรื่องอะไรหรือโดนัทอยากฟังเรื่องอะไร
อืม
ที่เป็นตำนาน หรือว่าอยากรู้เรื่องเกี่ยวกับด้านการ
อะไรอะไรครับ
เอ่อฮวงจุ้ยหรือว่าเรื่องของ เอ่อวงจรไฟฟ้าหรืออะไรอย่างนี้ก็มาพูดคุยกัน
อืม
ได้หุ่นยนต์อะไรอย่างเงี้ยสมาร์ทฟาร์ม
ได้ อืม
ไอ โอ ที ก็คุยกันได้
อืมจริงๆตอนแรกฉันนึกว่าแกจะมาเล่าให้ฟังสิเกี่ยวกับเรื่องอัญมณีที่แบบว่าแกไปเรียนมา
ไม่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 
ทำไมอ่ะทำไมอ่ะ พอบอกเหตุผลได้ปะหรือว่าไง
ก็
ไม่ถูกว่า
อ่ะเราหนึ่งเลยคือเรากำลังศึกษาอยู่ใช่เรากำลังฝึกงานใน
ฮะ เราก็เลยไม่มั่นใจว่าเรา เหรออ๋อ อ่าอ่าต่อเลยโทษที
อ่า กับไม่ไม่ได้ได้ได้คือไม่ใช่ว่าไม่มั่นใจหรือว่าอะไรแต่ว่าคือ อ่าต้องมองว่า มีผู้รู้จริงที่รู้ลึกกว่าเรา
อ่าอ่าแล้ว
อ่าถ้าเราในเวแบบประวัติศาสตร์ด้านแบบไอเนี้ยเราเอามาพูดคุยกันได้แต่ถ้าในเวแบบ อ่าพูดถึงเรื่อง อ่าการออกแบบหรืออะไรอย่างเงี้ยเราพอเรียนรู้แต่ว่ามีคนที่ เหนือกว่าเราแล้วก็อะไรอย่างเงี้ยอีกเยอะ
อ่าอ่า
อ่าเราก็ เดี๋ยว อาจจะเชิญพวกนั้นมาคุยอย่างนี้แทนก็น่าจะดีกว่าแล้วก็
อ๋อเอ้ย
เสริมเสริมกันไป
ไม่ต้องซีเรียสที่นี่คือแบบว่าอะไรอะเราไม่จำเป็นต้องเป็น expert get ปะเราแค่มาเล่าว่าแบบว่าชีวิตของเราเจออะไรมาและชีวิตของเราได้เรียนรู้อะไรมาแค่นั้นก็พอ
อ๋อไม่ อื
ไม่จำเป็นที่จะต้องแบบเป็น
ม
expert อะไรขนาดนั้นอย่างน้อยอย่างน้อยอะเราก็อาจจะเป็นความรู้ที่เรารู้อะหรือประสบการณ์หรือความรู้สึกของเราอะก็จะสามารถถ่ายทอดไปสำหรับคนที่ไม่เคยรู้เรื่องนี้เลยก็ได้ไงไม่จำเป็นที่จะต้องแบบว่าเป็น expert ที่จะมาคอยบอกว่าเออเนี่ยเนี่ยเนี่ยนู่นนี่นั่นอะไรอย่างนี้ขนาดนั้นก็ได้พี่ไม่ได้ซีเรียสอืมจริงๆก็แค่อยากฟังประสบการณ์ของแกเฉยๆอะเอาจริง ก็แค่อยากรู้ว่าแบบว่าแกไปเรียนรู้ถึงจุดไหนแล้วแล้วก็ไอ้ส่วนส่วนเนี้ยเออพี่เนี่ยเคยรู้ไหมว่าแบบว่าเนี่ยไอ้มรกตสีเขียวเนี่ยที่เขามีความเชื่อในเฉพาะจีนโดยเฉพาะเนี่ยเพราะว่าอะไรนั่นคือสิ่งที่ฉันอยากรู้เว้ย
อ๋อก็
อารมณ์ประมาณนั้น
อ๋อชาวจีนกับเรื่องหยกเออรอบหน้าชาวจีนกับเรื่องหยกก็ดีนะ
เออใช่ใช่ เออหรืออย่างหรืออย่างถ้าแบบว่าพี่รู้ไหมเนี่ยว่าแบบว่าประเทศเนี่ยนับถืออัญมณีประเภทเนี้ยจะมีพิเศษเลยหรือว่าบอกเป็นแบบ insight ประมาณว่าแบบผมรู้มาว่าเนี่ยเออ ประเทศเนี่ยจะมีอัญมณีตรงส่วนเนี่ยที่ชอบซื้อกันเป็นพิเศษเป็นต้นเออ
นะ มี เคยได้ยินตำนานโฮปไดมอนด์ไหม
หรือไม่ก็ เอาเลยเหรอ
โฮปไดมอนด์อ่ะแต่ยังไม่ใช่รอบนี้ยังไม่ใช่รอบนี้แต่ว่าแค่เกริ่นเกรินไว้ก่อนเผื่อถ้าพี่เรียกร้องให้อยากแบบว่า
<laughs> อ๋อ อืมอืม
ซีรีส์เรื่องเกี่ยวกับอัญมณีจะกลับมา
อืม อืม
อ่าถ้าเรื่องตำนานโฮปไดมอนด์อะไรเงี้ย
อืม
ตำนานเพชรต้องสาปอ่า
เออ เพราะว่าเอาจริงแล้วอะฉัน ตอนที่แกเล่าให้ฟังอ่ะฉันค่อนข้างแอบรู้สึกว่าแบบว่าเชี่ยมีเรื่องอัญมณีเยอะเลยนะที่ฉันอยากรู้เพราะว่าจริงๆแล้วถ้าเกิดถ้าเกิดแกแค่เชิญแกจริงอ่ะฉันก็อาจจะมานั่งถามเลยไงว่าแบบมานั่งซุยเลยว่าแบบว่าเนี่ยพี่สงสัยเรื่องเนี้ยเอาความารีนมามาจากไหนเอาความารีนเริ่มต้นเป็นยังไงหรือว่าแบบว่าแกอาจจะอธิบายขั้นตอนก็ได้ว่าเอาความารีนอ่ะทำไมเขาถึงเป็นสัญลักษณ์ของสายเวทมนต์
อ๋อไม่มา
อารมณ์ประมาณนั้น หรือไม่ก็หรือไม่ก็จะแบบว่าฉันก็จะบอกว่าฉันเคยเล่นเกมเกมหนึ่งเว้ยมันเป็นเกมออนไลน์เกมหนึ่งแล้วเกมเกมนั้นอ่ะเวลาตีบวกของอ่ะมันจะใช้แร่ธาตุอัญมณีแต่ละประเภท
อ่า
get ปะ แล้วฉันก็จะสงสัยว่าแกพอ get ไหมแกแกพอมีข้อมูลอะไรที่มัน relate ไหมว่าแบบประมาณว่า
มีมีมี
ยัง
การเอ่อการประกอบพิธีเวทมนต์
เออเอออ๋อ เอาเหรอ
อ่าของพวกแบบไอเนี่ยเขามีการใช้อัญมณีในการช่วยดึงพลัง
อืม อืมอืมอืม
การเขียนวงเวทอะไรอย่างเงี้ย
อืม
แล้วก็ไม่ใช่ทุกคนจะใช้อัญมณีตัวเดียวกันได้ด้วย
อืมอืม
มีการที่เขาเรียกว่าอัญมณีประจำแต่ละบุคคลที่ที่ต้องใช้ อ่าผมพอมีความรู้เรื่องนี้อยู่เอาไว้รอบหน้าถ้าเกิดว่าพี่เรียกร้องเรื่อง
อืมอืม อืม
อะไร
อืม
จะเรื่องโฮฟไดมอนด์ไหมอัญมณีต้องสาบหรือ
อืม
เวทมนต์กับอัญมณีอันนี้ก็ได้
อืมอืม
หรืออยากได้ตำนาน อ่าหินแปลกๆหรือว่าหรือว่าศาสนากับหินหรืออะไรอย่างเงี้ย เรียกร้องเข้ามาได้
อืม
ผม
แต่ก็แต่อืมอืมใช่แต่เพียงแค่จะบอกว่า ฉันเป็นคนที่แบบว่าอยากจะถามอะไรก็ถามบางที
เอาได้ เอาแบบเรื่องแบบเมื่อกี้ใช่ไหมอ่าอ่าอ่า
เออจริงๆอะฉันมีเรื่องสงสัยเยอะเกี่ยวกับเรื่องอัญมณีเพราะว่าส่วนตัวฉันเป็นคนที่สนใจด้านนี้แล้วก็คิดว่าด้วยความที่แกก็คงจะรู้นะว่าฉันเป็นคนที่แบบว่าชอบเรื่องเอ่อการแต่งเรื่องหรือว่าจริงๆส่วนตัวนะฉันเป็นคนที่สนใจเรื่องงานเขียนอยู่แล้ว
อ่า
อะไรอย่างนี้ก็เลยมีความศึกษาเรื่องนี้อยู่บ้างแล้วก็มีความอยากรู้อยากเห็น
อืมอืม
ก็เลยบางทีคิดว่าแบบเออแสนไปคุกคีอยู่กับเกี่ยวกับด้านนี้ก็เลยคิดว่าน่าจะมีความรู้ด้านนี้ที่พี่สนใจอยู่อะไรเงี้ย
อ่ารอบหน้าพี่เรียกร้องมาได้ว่าอยากได้หัวข้อไหนเดี๋ยวผมจะกลับมาคุยกันเลย
อืม
โอเค
แล้วอย่างของตัวโดนัทเองอ่ะสนใจอะไร
ยังไงเหรอ
มีความสนใจที่จะมาเข้าร่วมไหมล่ะ
ได้หมดอ่ะถ้า
ถ้าว่างๆอะไรเงี้ย
ใช่หรือว่าถ้าอยากจะแบบทำเรื่องยาก็ทำได้
อืม
แต่จะตอบได้ไม่ได้ก็อีกเรื่องหนึ่ง
อืม เพียงแค่ว่าแบบว่าด้วยความที่แบบจะจัด
อืม
Podcast ประมาณวันพฤหัสช่วงเวลาสองทุ่มเนี่ยแหละอืมแต่ไม่รู้ว่าพวกเราจะว่างหรือเปล่าอะไรเงี้ย
อืม อืม อ่าอ่าไป
อืมได้
ดูนะก็ว่างเสาร์อาทิตย์อะ เฮ้ยขิงหน่อยขิงหน่อยว่างเสาร์อาทิตย์
วันเสาร์อาทิตย์แล้วด้วย
อ๋อ
จะได้ว่างเสาร์อาทิตย์อะ
เยส เฮ้ย
ไม่เคยว่างเสาร์อาทิตย์มาก่อนเลยแล้วแบบพอมาว่างแล้วรู้สึกว่าโอ้แต่ว่างแต่ว่างแต่ละทีก็ต้องมานั่งทำนั่งอ่านหนังสือ
ดีจัง บอกไว้ก่อนเลย
เพราะว่าเรียน
ว่างเสาร์อาทิตย์เนี่ยเยอะกว่าวิศวะอีก
เออ
วิศวะว่างเสาร์เว้นเสาร์
น่าแต่ก่อน
หมายถึงว่าวันอาทิตย์อะว่างแต่วันเสาร์อะจะวันเสาร์เว้นเสาร์อะไรเงี้ยเออ
ไม่ว่าง ดีใจด้วยคือแต่ก่อนแบบไม่ได้ว่างแบบก็คือ ก็ทำงานก็ขึ้นเวรนั่นแหละแต่ว่า
อืมอืม
ตอนนี้ว่างเพราะว่าไปเรียนไงตอนนี้เรานัดเรียนอยู่
อ้าวแต่มันก็ไม่ได้ว่างอยู่ดีว่าถ้าเกิดเรียนอ่ะ
ก็ว่างเสาร์อาทิตย์ไง เป็นนักศึกษาปกติก็เสาร์อาทิตย์หยุดแต่ว่าก็นั่นแหละก็อ่านหนังสือนั่นแหละ
อืมอืม
ก็ไม่ได้ว่างแบบว่างจริงจัง
แต่ก็นั่นแหละเดี๋ยวก็ต้องไปดูเฉลี่ยเวลาเอาแล้วกันแต่ถ้าก็พอเข้าใจอยู่แหละว่าบางทีคนเรามันแบบอาจจะไม่ได้ว่างเวลาตรงกันอะไรอย่างนี้อืม
อืม
อาจจะเป็น part แยกย่อยเอาก็ได้อืมอาจจะมาชวนคุยเฉพาะเรื่องอะไรอย่างนี้ เพราะว่าของอืม
ได้เมาท์มอยได้ เมาท์มอยแบบไม่ต้องไม่ต้องอัด
ใช่
Podcast ก็ได้
อืมอืมก็ได้ได้ได้ แล้วก็เออยังไงนะนึกก่อนแต่ของพี่มันจะมีเวลาประจำไงเพียงแต่แค่แบบว่าถ้าเกิดถ้าเกิดแบบวันวันไหนพี่มี
<laughs> อืม
Podcast ประจำอะไรเงี้ยแล้วเราอยากมาจอยหรือว่าอยากมาฟังหรืออยากมาพูดด้วยอะไรเงี้ยก็ทำได้